พอดีมานี่แหละมาทำธุระมาสั่งปลาสั่งอะไรเรื่อยๆแหละ
ยังไงคะคุณแม่จ๋าวันนี้มาทำอะไร
โดนตกแล้วโดนตกแล้ว
อืม
มาหนองน้ำใสรอบสองรอบโดนตกแล้วค่ะ
ตรวจอะไรคะเนี่ย
<laughs> เอกสารที่ดินตกลงพี่ซูมาซื้อที่ดินแล้วค่ะ
จ้ะ
ดีเลยเพราะว่าเราชอบทำสวนผักสวนผักจะได้มาทำให้เต็มที่เลย ซื้อไว้ประมาณ เดี๋ยวค่อยบอกเลยกัน3 ไร่กว่า3
อืม
ไร่กว่า
เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวให้บอก
ได้แต่3 ไร่กว่า เดี๋ยวจะทำอะไรเดี๋ยวค่อยติดตามนะ เขาก็แบ่งล็อกขายค่ะก็เลยพอดีมานี่แหละมาทำธุระมาสั่งปลาสั่งอะไรเรื่อยๆจะเห็นนู่นนะวิวกังหันเห็นไหม กังหันนุกมาถ่ายกว้างนะลูกนะ
จ้ะ
แล้วก็อันนี้เรียกเขาอะไรนะ
เขาก็โดนค่ะ
เขาก็โดนนะนี่เขาก็โดนเขาก็โดนเราก็โดน
โดนตก
<laughs> จ้ะ นะคะอากาศดีๆ
สวยงามจ้ะ
ทางนี้ก็มีภูเขาอยู่ค่ะจริงๆภูเขาล้อมรอบนะ
สวยงามมาก
แต่ว่ามุมที่เรายืนมันเป็นมุมที่ ต่ำนิดนึง
ใครอยากเป็นเพื่อนบ้านคุณแม่ต้องติดตามนะคะทุกคน
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ